สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง ต่อจาก อี พี ที่สามเลยค่ะ นี่ ตอนนี้ตาดังไฟติดแล้วค่ะ บ้านนี้ก็จะ นี่เห็นบ่ค่ะ มันเริ่มควันออกข้างนอกแล้วค่ะ ข้างล่างล่ะ ออกแปลวแล้วค่ะ พูดไปหุ่นละ ควันออกหมดแล้วค่ะ เริ่มออกทั่วแล้ว ทีนี้เราคิดว่ามันติดดีแล้วบัด เราก็จะยัดไม้ลงค่ะ ยัดไม้ลงให้เป็นถ่านต่อไปในหันเนาะค่ะ นี่ ให้เป็นถ่าน เป็นเชื้อเพลิงในหัน แล้วก็จะไว้เป็นถ่านต่อ พอนี่แล้วปุ๊บก็สิเอาใบไม้นี่ค่ะ แม่กำลังใบไม้ค่ะ ยัดค่ะ ปิดบัดค่ะ ปิดแบบนี้เลย เอาใบไม้ปิดแบบนี้ค่ะ ใบไม้ หญ้ายุงก็ว่ากันไปนะคะ ปิดบัด ปิดแล้วก็สิขุดดินถมบัดค่ะ ขุดดินถมตรงนี้เลยค่ะ พอขุดดินถมออกตรงนี้แล้วปุ๊บ เพราะว่าลมมันก็ลมกับเขาอยู่แล้วนะคะ นี่เห็นปะค่ะ ถมแบบนี้เลย เอาแน่นๆเลยค่ะบัด อาจารย์จะขุดดินถมค่ะ นี่ ขุดดินถมแล้วเนาะค่ะ ควันออกหมดแล้ว ออกทั่วแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ สิปิดแล้วค่ะ จะปิดปากที่ยังแปลไว้บัดค่ะ แล้วก็ให้ถ่านนี่ไหม้ในนี่ค่ะ ไหม้นี่ต่อไปเรื่อยเห็นเนาะค่ะ ก็จะเริ่มไหม้เองของเพิ่นแล้วค่ะ นี่ เห็นปะค่ะ ออกแปลวล่ะ นี่ก็ขุดดินถมไปเรื่อยค่ะ ให้แน่นบัด ให้เต็มบัด แค่นี้ละค่ะ แล้วค่อยมาเบิ่งบัดค่ะ มาเบิ่ง จักมื้อแล้วแม่ ประมาณ สองสามวัน สามสี่มื้อค่ะ น่าจะแล้ว แต่เราก็ต้องมาเบิ่งตลอดเด้อค่ะ มาดูดีค่ะ บ่เพื่อบ่ให้มันเพมันพังเนาะค่ะ ถ้าถ้ายังจะสวย ถ้ายังสิงาม นี่ค่ะ วิธีเฮ็ด การเฮ็ด เตาเผา เตาผีค่ะ เฮ็ดเตาผี เตาขุดดินถมนะค่ะ พอเราตั้งสุม อ่า ฟืน เฮ็ดฟืนเป็นกองเป็นกอง เฮ็ดดีๆ ยัดดีๆแล้ว เฮ็ดฟืนเป็นกองงามๆแล้วแล้วยัด มันก็ยัดช่องว่าง บ่ให้มีช่องว่างเลยค่ะ พยายามให้บ่มีนะค่ะ ที่สุดเพื่อกันการที่ อ่า เตามันหรูนะค่ะ กันเตาหรู เตาหรูคือหมายถึงว่าดิน ดินที่เราโอบไว้นี่ มันหรูลงไปข้างล่าง พอถ้าหรูลงไปข้างล่างปุ๊บ มันก็จะมีปัญหาหม่องที่ว่า ไอ้ถ่านเราก็สิบ่เหลือค่ะ เพราะมันจะมอด เราต้องเฮ็ดปิดให้สนิทค่ะ ให้เหลือแต่เฉพาะ เฉพาะหม่องแปลวที่เราเปิดไว้เท่านั้นค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจก็ตามไปเรื่อยเด้อค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใด จะประสบผลสำเร็จบ่ ประสบผลสำเร็จแน่ๆค่ะ ครั้งแรกของตาลค่ะ นี่ มื้อนี้ลมเป็นใจค่ะ ลมพัดส่งให้ พอลมพัดส่งก็ง่ายค่ะ ไฟก็ติดง่าย นั่นค่ะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้รูแปวช่องลมค่ะ ที่แม่กำลังเจาะนี่ รูแปวช่องลมไว้เพื่อให้ลมเข้าค่ะ เข้าออกเพื่อดัน ดันไฟดันออกไปแก่ทางพู้นค่ะ ตรงข้ามกันค่ะ นี่ พอเราจะปิดหมดแล้วเราก็จะเปิดตรงนี้บัดค่ะ เปิดหม้องแปวเฮ็ดไว้ค่ะ อีกบัดนี้กลับบ้านอีกจักชั่วโมงจั่งกลับมาบัดค่ะ จั่งกลับมาเบิ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเที่ยงพู้นล่ะค่ะ บ่ายบ่ายจั่งกลับมาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่งความเรียบร้อยนี่ค่ะ แม่จกลงไปแล้วนี่ หาแปวมัน นี่ เปิดรูลมไว้ค่ะ เป็นรูลมแล้วนะแม่ นี่ค่ะ ขุดดินถมให้เรียบร้อย เดี๋ยวตาลขอวางอนุญาตวางสายแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตาลจะไปซอยแม่ขุดให้มันแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากตะไคร้ให้ด้วยเด้อค่ะพ่อพี่น้อง สับตะไคร้ก็เป็นฟักเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ็ดนำกันสองคนพ่อแม่ลูกค่ะ <laughs> พ่อเป็นกำลังใจให้ค่ะ <laughs> สองคนแม่ลูกค่ะ <laughs> แม่ว่าพ่ออยู่ไสว่าซั้น พ่อไปสวรรค์แล้วค่ะ เมื่อยเด้อค่ะ แต่ก็ภูมิใจสั่วสิได้ พอเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหลายรอบแล้วค่ะ